สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ KruBam จะมาพูดถึง สาเหตุสำคัญที่สุดเลยที่ทำให้เวลาเราไปสอบสัมภาษณ์ ไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์งาน สัมภาษณ์ทุน สัมภาษณ์อะไรก็ตาม ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วคุณไม่ผ่านสักทีไม่ได้สักทีนะคะ สาเหตุมันคืออะไรกันแน่ อ่ะ วันนี้จะมาบอก คืออย่างนี้ ก็มีหลายคนที่ ไปสอบทุนล่าสุดก็มีนักเรียนที่ไปสอบทุนนะคะที่จริงก็สอบมาหลายปีแล้ว คะแนน TOEFL คะแนน IELTS นี่แบบผ่านฉลุยเลยนะ แต่พอไป ต้องสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษอะ ไม่ผ่าน แล้วก็ รอบนี้จะไปอีกก็ไม่รู้จะผ่านอีกหรือเปล่า แล้วจะเตรียมตัวยังไงจะทำยังไงดี หรือบางคนเนี่ย สัมภาษณ์งานเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สัมภาษณ์กี่ที่ก็ไม่ผ่านสักที ทั้งที่จริงๆแล้วตัวเองก็สื่อสารได้นะคะ สาเหตุคืออะไรกันแน่ วันนี้มาบอกเลย สาเหตุที่สำคัญที่สุดนะ ไม่ได้อยู่ที่ทักษะภาษาอังกฤษของคุณเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วสาเหตุที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คุณได้หรือไม่ได้งาน จะได้ทุนหรือไม่ได้ทุนนั้นอะ อยู่ที่ใจของคุณ อยู่ที่ความเชื่อมั่นของคุณเป็นหลักเลยนะคะ เป็นหลัก อันเนี้ยกล้า confirm กล้าพูดเลยว่าไม่เกี่ยวกับทักษะทางภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะ เพราะอะไร คือหนึ่ง ถ้าทักษะทางภาษาอังกฤษของคุณไม่ดีจริงนะคะ คุณไม่กล้าหรอกที่จะไป สมัครงานที่มันต้องใช้ภาษาอังกฤษ หรือถ้าทักษะทางภาษาอังกฤษไม่ดีจริง จะไปสอบทุนแล้วไปอยู่เมืองนอก มันไม่ได้อยู่แล้ว นึกออกไหมคะ แต่เนี่ยคุณมาถึงขั้นที่แบบจะต้องเข้าไปสัมภาษณ์แล้ว แสดงว่าทักษะคุณมีมาพอสมควรแล้วนะคะ คุณก็ลองสังเกตตัวเองดูว่าโดยปกติเวลาเราสื่อสาร เราฟังภาษาอังกฤษเราจะพูดอะไรเงี้ยเราพอได้ไหม ถ้าเราพอที่จะพูดได้นะคะ ทักษะภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องสาเหตุสำคัญแล้วที่ทำให้คุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ใจ ใจเนี่ย ใจข้างในเราเนี่ยแหละนะ ทำไมถึงกล้าพูด เพราะว่า สังเกตไหมบางครั้งเนี่ย คนที่ได้งานนั้นๆ หรือว่าคนที่ได้ทุนที่เราไปสอบอะ ทักษะไม่ได้ดีไปกว่าเราเท่าไหร่นะคะ แต่สิ่งที่ทำให้เขาได้คือใจ นะ คือ เวลาที่คนที่ทักษะพอๆกันสมมตินะ เข้าไปที่ห้องสัมภาษณ์อะ แต่ใจมันไม่เท่ากันอะทักษะเท่ากัน แต่ใจไม่เท่ากันอะ คนนึงไปแบบใจฝ่อ คือกลัวไม่ได้ฝึกใจตัวเองไปก่อนนะ ไปแบบใจฝ่อ ไม่ว่าคุณจะเก่งการสื่อสารภาษาอังกฤษขนาดไหนนะ แต่คุณฝ่อ เขาถามอะไรมาคุณก็จะไม่รู้ว่าจะ ดึงอะไรไปตอบอะคือแบบมันกังวลไปหมดอะคือเอาใจไปกังวลอะแทนที่จะเอาใจมาแบบสู้อะกังวลนู่นกังวลนี่ก็กลายเป็นว่า มันทำให้ทักษะทางภาษาอังกฤษเราถดถอยลงไปด้วยในห้องสัมภาษณ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีการฝึกใจไปก่อน แล้วใจคุณมันแบบเต็มอ่ะคือมันมั่นใจมันแบบอยากได้มากเลยต่อให้ทักษะมันไม่ดีนะคุณก็จะขุดทุกอย่างเลยที่มีอ่ะ เพื่อพูดเพื่อสื่อสารให้ได้เพื่อจะบอกเขาว่าเลือกฉันเถอะ อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีเวลา สั้นๆอย่างเช่นอาจจะ 3 วัน 5 วัน 7 วันหรือ 1 เดือนในการที่จะแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปสอบละ คือการที่คุณเอาเวลามานั่งฝึกภาษานะในระยะเวลา 5 วัน 7 วัน 1 เดือนเนี่ยมันก็ดีแต่ว่า มันก็ไม่ได้อะไรมากนักหรอกนะคะเพราะว่ามัน คือภาษามันเป็นเรื่องประสบการณ์อะเนาะ ระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาที่เราฝึกจนถึงวันนี้แหละนั่นแหละมันเป็น skill เราแต่ถ้าคุณมีเวลาแบบ5 วัน 7 วัน 10 วัน 1 เดือนนะKruBamแนะนำให้เอา เวลาเหล่านั้นไปพัฒนาในเรื่องของใจไป train ใจตัวเอง เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธี train ใจตัวเองด้วยว่าทำยังไงนะคะ บางคนเนี่ยไม่เคยมีความมั่นใจกับอะไรเลยในชีวิตแบบว่าจะไปสอบก็กลัวจะนั่นก็กลัวจะนี่ก็กลัวนะคะ อันดับแรกเลยนะวิธีการ train ข้างใน ก่อนจะไปสัมภาษณ์นะ ต้องคิดให้ได้ก่อนว่าทำไมเราถึงอยากได้สิ่งนั้นนะคะเฮ้ยไองานเนี้ยทำไมเราถึงอยากได้ เพราะอะไรอ๋อเพราะว่ามันดียังไงมันทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นยังไงมันทำให้เราได้ดูแลครอบครัวได้จากรายได้หรือว่า ไอ้ทุนเนี้ยมันทำให้โอ้ยเราได้มีโอกาสไปเรียนรู้ประสบการณ์ที่เมืองนอกมันทำให้ โปรไฟล์เราเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยคุณต้องหา why ให้ได้ก่อนว่าทำไมคุณถึงอยากได้สิ่งนั้นนะคะ พอคุณรู้แล้วว่าทำไมถึงอยากได้สิ่งนั้นเนี่ยอันดับที่2ที่คุณต้องทำคือคุณต้องคิดภาพ อันเนี้ย KruBam confirm เลยว่าได้ผลเพราะว่าเนี่ย KruBam ใช้กับตัวเองมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการฝึกพูดภาษาอังกฤษการไปสัมภาษณ์อะไรใดๆก็ตามที่ไหนตลอดมาในชีวิตนะ ถ้าเราอยากได้สิ่งนั้น KruBam จะคิดเป็นภาพก่อนเลยอย่างเช่น สมมุติว่าอยากได้งานเนี้ย คิดเป็นภาพตัวเองนั่งทำงานนี้อยู่เลย มันจะทำให้เราชินอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะคะ เหมือนเราสนิทกับมันแล้วเราก็จะไม่รู้สึกกลัวที่จะแบบ ผ่านเข้าไปทำงานนั้นให้ได้ หรืออย่างคนที่จะไปสอบทุนสัมภาษณ์ทุนน่ะสมมุติจะไปอเมริกาไปมหาลัยอะไรก็คุณก็ต้องไป search หาภาพหาข้อมูลว่า ชีวิตเด็กที่มันไปอยู่อเมริกาเนี่ยมันเป็นชีวิตมันเป็นยังไงแล้วคุณก็มาคิดเป็นภาพของตัวเองนะคะ เมื่อคุณเห็นเป็นภาพตัวเองแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปในห้องสัมภาษณ์เนี่ยมันจะรู้สึกแบบ มันเหมือนมันจะทลายสิ่งที่มันกั้นอยู่อะทลายไอ้ความไม่มั่นใจความกลัวความกังวลน่ะ พูดง่ายๆนะมันจะทำให้ เขาเรียกว่ามันจะทำให้เราใกล้กับสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นนะแล้วมันรู้สึกอยากได้ มันจะยิ่งทำให้แบบฉันต้องได้ว่ะ เพราะว่าเฮ้ยพอคิดแล้วมันเจ๋งอ่ะเหมือนสมัยครูฝึกพูดภาษาอังกฤษนะ ใจเนี่ยหัวเนี่ยคิดแต่เป็นพูดตัวเองเห็นตัวเองภาพตัวเองพูดเป็นภาษาอังกฤษตลอดเวลาทั้งที่ยังพูดไม่ได้ แล้วมันรู้สึกแบบอยากอะมันต้องได้มันต้องได้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาสาเหตุ2คิดเป็นภาพตัวเองได้สิ่งนั้นอะ ทำงานนั้นอยู่เลย ใส่ชุด ยูนิฟอร์มที่นั่นหรือว่า ไปนั่งอยู่ที่เมืองนอกอยู่ที่มหาลัยนั้นประเทศนั้น แล้วก็กำลังเรียนกำลังแบบมีเพื่อนเป็นฝรั่งต่างชาติหรืออะไรก็ตามนะ แล้วเวลาไปอยู่ในห้องสัมภาษณ์อะนะ ใจคุณมันจะเป็นอีกแบบนึงละจากใจฝ่อๆไม่เคยฝึกใจมาไม่เคยเลยแบบกลัวไปหมดเฮ้ยจะได้ไหมจะได้ไหมคนนั้นจะเก่งกับฉันไหมนะคุณก็จะกลายเป็นว่าไม่สนใจอย่างอื่นแล้วคุณด้านไปโฟกัสที่ภาพที่เราจะต้องได้นะ แล้วเวลาที่อยู่ในห้องสัมภาษณ์นะถ้ามันติดอะไรก็ตามในการสื่อสารภาษาอังกฤษนะไม่ต้องกลัวนะคะ พยายามที่จะอธิบายให้เขาฟังอะสมัยก่อนครูแบมเคยไปสมัครบริษัทยา ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้แบบ มี เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งนั้นเลยนะ ก็จบเอกภาษามาทำงานเรียนภาษามาหรืออะไรแบบเนี้ยแต่อยากได้งานเนี้ยอยากได้งานเนี้ยแล้วก็คิดเป็นภาพเลยว่าตัวเองแบบ ไป คุยกับลูกค้าที่เป็นหมอแบบ เดินอยู่ในโรงพยาบาลคือคิดเป็นภาพเลยว่าตัวเองทำงานนั้นอยู่ แล้วพออยู่ในห้องสัมภาษณ์อ่ะพอเราพยายามที่จะอธิบายภาษาอังกฤษแล้วมันมีบางคำที่เราไม่รู้อย่างเช่นสมัยก่อนครูแบมไม่รู้จักคำว่า gimmick gimmick ก็คือแบบ trick ในการขายของอ่ะสมมุติว่า เราจะไปขายของให้คนนี้เราก็มีแบบ สินค้าเขาเรียกอะไรของกำนัลเล็กๆน้อยๆไปให้เขาหรืออะไรเงี้ย ไม่รู้จักคำนี้เลยนะคะแต่รู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่เพราะว่าคุณแม่ทำงานโรงพยาบาลก็เคยเห็นมาตลอดว่า บริษัทยาเขาก็จะมีแบบ อะไรให้หมอให้พยาบาลอะไรเงี้ยแล้วครูแบมก็พยายามอธิบายไม่รู้จะใช้คำไหนก็ พูดไปในห้องสัมภาษณ์ว่าspecial stuff made from the company อะไรเงี้ย special stuff stuff ก็คือเรารู้ว่ามันเป็นของอะ special คือของพิเศษ made from the company ก็คือแบบทำมาโดยบริษัทอะไรประมาณเนี้ยอ๋อเขาก็จะแบบรู้ว่าอ๋อเขาก็จะบอกมาว่าอ๋อกิมมิคอะไรเงี้ยตอนนั้นในห้องสัมภาษณ์ก็มีทั้งต่างชาติมีทั้งคนไทยแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะคนสัมภาษณ์ก็ 4-5 คนก็รุมสัมภาษณ์เราอะไรเงี้ยแต่ใจเรามันได้ไงเพราะฉะนั้นก็เลยไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ติดอะไรก็พยายามให้เขาเห็นว่าเราพยายามนะ แล้วก็อีกอันนึงคืออย่างคนที่ต้องไปสัมภาษณ์แบบที่เป็นกรุ๊ป คือบางครั้งเขาก็ไม่ได้สัมภาษณ์เราเดี่ยวเดี่ยวเงี้ยเขาให้เราไปนั่งคุยกับคนในกรุ๊ปนะคะแล้วเขาก็จะนั่งดูว่าเอ้ย คนไหนที่มันเหมาะกับงานนี้คนไหนที่มันเหมาะกับการได้ทุนนี้นะคะบอกทริคไว้นิดนึงว่าการที่เราไปอยู่ในกรุ๊ป สัมภาษณ์อะบางครั้งเนี่ยงานบางงานทุนบางทุนเขาก็ไม่ได้มองหาคนที่เก่งภาษาที่สุดนะคะ เพราะถ้าเกิดมองหาคนที่เก่งภาษาที่สุดเนี่ยเขาดูจากคะแนนสอบภาษาเราก็ได้หรือเขาสัมภาษณ์เราเขาก็รู้แล้ว การที่ไปอยู่ในกลุ่มแบบนั้นน่ะ เขา นอกเหนือจากทักษะทางภาษาเนี่ยเขาต้องการรู้จัก social skill ของเราอะทักษะในการเข้าสังคมอะเขาเรียกอะไรนะ interpersonal skill อะการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นนะคะ บางครั้งเนี่ยคนที่พูดเก่งที่สุดไม่ได้งานไม่ได้ทุนนั้นก็มีนะคะ แต่กลายเป็นว่าคนที่ ดูแลเข้ากับคนอื่นได้หมด ฟังคน พูดในเวลาที่เราควรพูด พูดในจังหวะที่เป็นของเรา เรียนรู้ที่จะฟังคนอื่น เรียนรู้ที่จะเห็นด้วยกับคนอื่น กลับเป็นคนนั้นเนี่ยที่ได้ คนที่แบบพยายามโชว์ว่าพูดเก่ง พูดเก่ง พูดเก่ง โดยไม่ฟังใครเลยอาจจะไม่ได้ก็ได้นะคะ อันนี้KruBamฝากไว้ด้วยเนาะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตเราสอบทุนสอบสัมภาษณ์งานอะไรก็ตามนะคะ ก็เลยออกมาทำคลิปนี้ให้ เพราะว่ามีนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ ในเรื่องนี้จริงๆแล้วครูไม่รู้จะอธิบายผ่านตัวหนังสือได้ยังไง ก็อยากจะออกมาพูดให้ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนสามารถได้อะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ แต่ใจคือคุณต้องได้มันก่อนในใจคุณนะถ้าใจคุณมันยังแบบจะได้หรอจะได้หรอคุณไม่มีทางได้นะคะ แต่ถ้าใจมันแบบฉันได้แน่นอน คือฉันโคตรแบบพร้อมเลย ฉันเห็นภาพตัวเองไปอยู่ตรงนั้นและเรียบร้อย คุณได้แน่นอนนะคะ จริงๆเรื่องเนี้ยKruBamพูดแบบเต็มๆไว้เลยนะ ในเรื่อง การที่จะได้ทุกสิ่งอย่าง การที่จะประสบความสำเร็จใน audio ชุดหนึ่งชื่อความลับจักรวาล ความลับ เนี่ย The Secret of the Ages นะคะ จริงๆนี้เป็นโปรเจกต์ของคุณบัณฑิต แต่ว่า คือดีมาก KruBamไป search เรื่องของมนุษย์และความสำเร็จกับทุกอย่างในชีวิตนะคะ แล้วเอามาสรุปเป็น audiobook ชุดนี้ แล้วก็มีสอนภาษาอังกฤษข้างในด้วย ขนาดพูดเองอะ พูดเองแผ่นเนี้ย ยังฟังเป็น10รอบเลยอะคือชอบมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากฟังแบบเต็มๆ อยากจะแบบ เรียนรู้เต็มๆ เรื่องของการแบบ ปรับใจทำยังไงให้มันสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ เอาชนะคู่แข่ง คือทุกอย่างเลยในชีวิตอะมันจะอยู่ในชุดนี้นะ โอเค งั้นก็วันนี้จะพูดแค่นี้นะคะ <laughs> พูดเยอะแล้ว โอเค เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ